สวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกะจรนะครับผมวันนี้ผมจอห์นสันเบนจามินฮะเป็นผู้ดำเนินรายการนี้นะครับรายการโหนกะจรนี้มีเอาไว้เคลียร์สำหรับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าอะไรก็ตามนะครับอย่างเช่นว่าคุณไปโกงใครมาคุณไปทำอย่างงู้นมาอย่างนี้มาเรื่องชู้สาวเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเราก็จะรับดราม่าตรงนี้มาเคลียร์นะครับเรื่องแรกนะครับข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยนะตอนนี้บนโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์มีผู้ใช้งานชื่อว่า Yufei นะครับได้มาโพสต์ใน Instapic ส่วนตัวของตัวเองว่าร้านเนี่ยโดนโจมตีในเรื่องของการเอาหมามาทำซุปกะโหลกนะฮะหรือว่าซุปกะโหลกหมานั่นเองโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะฮะท่านผู้ชมคือภัตตาคารอยู่ในระดับ สามถึงสี่ ดาวที่ถนน Dacker Street นะฮะเขต Little Seoul นะครับผมเราได้ให้ผู้สื่อข่าวของเราหรือว่านักข่าวภาคสนามของเราเนี่ยได้เข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเขานะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นด้วยทางผมเองเนี่ยไม่สามารถไปไปที่ร้านเขาได้นะฮะเนื่องจากว่าติดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะเลยก็ต้องเป็นวิดีโอคอลผ่านกันเดี๋ยวเราจะวิดีโอหาตัวคุณ Yufei นะครับแล้วก็ทีมข่าวเนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์เขาอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูบรรยากาศภายในร้านของเขาก่อนดีกว่าอ่ะบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็วิวที่ไปถ่ายนะตอนนั้นคือวิวตอนกลางคืนพอดีนะครับตอนเช้าก็สวยเช่นเดียวกันนะครับผมคือเขาได้ออกมาโพสต์ที่หน้า Instapic ตัวเองนะครับได้กล่าวไว้ว่าร้านตัวเองเนี่ยโดนโจมตีเรื่องเอากะโหลกหมามาทำน้ำซุปนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยขายของออกลำบากมากเลยแล้วก็ด้วยหลายๆอย่างฮะที่ทำให้ร้านเขาเนี่ยมองว่าเอาหมามาทำนะครับเขต Little Seoul เนี่ยเป็นเขตที่ไม่ค่อยมีสุนัขจรจัดอยู่แล้วอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีนะฮะเพราะว่าทางตึก Weazel News เราเองเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ Little Seoul เหมือนกันนะฮะเจ้าของธุรกิจยังได้บอกอีกนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อ่าจะเน้นไปทางทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดซะมากกว่าเราก็เลยสอบถามไปนะฮะว่าระหว่างเป็ดกับไก่เนี่ยมันต่างกันตรงไหนส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็บอกว่าเป็ดเป็นเป็ดสำหรับเจ้าคนนายคนที่จะได้กินเท่านั้นเป็นความเชื่อโบราณของจีนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ยังลั่นไว้บอกอีกนะฮะว่าช้าหมดอดแหลกโอ้โหแสดงว่าร้านเนี่ยต้องขายดีมากๆเลยฮะเดี๋ยวยังไงตอนนี้ทางคุณ Yufei lee เนี่ยอยู่ในสายแล้วเดี๋ยวยังไงเรา ไปสัมภาษณ์สดๆพร้อมๆกันกับคุณ Yufei lee ได้เลยฮะ สวัสดีครับคุณ Yufei Lee เออ
อันนี้อ้วพูดกับกล้องได้เลยเหรอ
อ่าคุณยุเฟยได้ยินผมไหมฮะ
สวัสดีอาอาจารย์เห็นอ้วไหมอ้วได้ออกทีวีแล้วอาจารย์ อาจารย์เราได้ออกทีวีแล้ว
อ่าไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะนานๆทีได้ออกทีวีเนาะแหม่อ่ะครับก็แหม่ใครชื่ออาจารย์ก็ยังไงก็รบกวนดูอา Yufei ด้วยนะฮะครับก็ยังไงครับคุณ Yufei Lee ครับยังไงเราอยากสอบถามว่าร้านคุณเนี่ยโดนโจมตีในเรื่องของการกินหมาจริงหรือเปล่าฮะตรงนี้
โอ้ยอัวจะพูดอย่างนี้นะ คือร้านอัวนะวัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากฮ่องกงแล้วก็ไต้หวัน ซึ่งมันไม่มีหมาอยู่แล้ว อัวเนี่ยไม่ได้แบบไปเอาหมาข้างทางมา เพื่อที่จะมาทำน้ำซุปกะโหลกหมาอย่างที่ใครเขาว่ากัน หลายๆคนชอบตีว่าร้านอัวเนี่ยกินหมาชอบบอกว่าร้าน Little Seoul เนี่ยหมาเนี่ยมันหายไปไหนหมดอาเฟยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งอัวก็เลยว่าแบบเอ้ยร้านอัวไม่ได้กินหมานะเลยอย่ามาซีซัวพูดอย่างงี้ซีซัวตาเห็นนะอัวเนี่ยทำงานด้วยสุจริตใจไม่ได้กินหมาอย่างที่ใครเขาพูดไว้เลย
ก็แสดงว่าที่หลายๆคนพูดมานี่ก็คือความเท็จทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะคือจะสื่ออย่างนั้นว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วทั้งหมดน่ะมันคือความเท็จมันไม่ใช่ความจริงอัวเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็บริสุทธิ์อัวเป็นผู้ถูกกระทำอัวอยากให้ลูกค้าได้ทานของดีๆอัวไม่มีหรอกเอาหมามาให้ลูกค้าทานบ้าหรือเปล่าว่าเอาหมาให้ทานทุกคนป่านนี้ก็คงจะหอนเหมือนหมาไปแล้วมั้ง
เออแล้วอย่างเงี้ยครับอย่างแจ็คอ่าแจ็คสันเวยเชนหรือเปล่าฮะผมอาจจะพูดไม่ถูกนะแจ็คสันแล้วก็อาหลางนะฮะได้มีการทำแฟรนไชส์ของทางร้านคุณ Yufei Lee อยู่และอาหลางเองเนี่ยได้ลั่นวาจาไว้กับลูกค้าบ่อยมากนะครับว่าแบบเอยลือเนี่ยเห็นหมาแถวร้าน Little Seoul หรือเปล่าถ้าไม่เห็นอ่ะมันอยู่ในหม้อหมดแล้วเนี่ยอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าฮะ
โอ้ย เรื่องนั้นเนี่ยอาหลางเนี่ยเขาก็พูดแซวหยอกกับลูกค้าไปเพราะหลายคนเนี่ยชอบมาแซวแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะรู้จักอาหลางกับ Yufei อยู่แล้วอีเอาแฟรนไชส์อัวไปขายเพื่อเป็นธุรกิจขายต่อยอดให้กับวงตระกูลของอีแล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันคืออัวเนี่ยเป็นคนคิดสูตรต้นตำรับอ่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาจากจีนเส้นเนี่ยอัวไม่สามารถเปลี่ยนเส้นอื่นได้เพราะอัวจักทำเส้นบุกเส้นบุกเนี่ยมันทำให้ไม่อ้วนและไม่มีน้ำตาลไม่ต้องเพิ่มแป้งผสมอะไรเลยส่วนในเรื่องของการทำไก่เนี่ยอัวไม่ได้อยากทำก๋วยเตี๋ยวไก่อัวอยากทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดจริงๆยังไงก็มาทานกันได้ที่ร้านตึกไทยแอดเลดคอร์ดอยู่ที่บริเวณรูปตัวทีเขตลิตเติ้ลโซถ้าหากมาทางเบอร์เกอร์ช็อตเลยมาประมาณ สองถึงสาม บล็อกก็ถึงแล้วมันข้างหน้าจะเป็นสวนสนุกไว้สำหรับเดินเล่นครอบครัว
แล้วก็ที่สงสัยมากที่สุดเลยฮะคุณ Yufei ครับก็คือทำไมเราถึงเลือกทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดแทนที่จะทำตามที่ลูกค้าบอกอย่างเช่นว่าเอยอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือว่าแบบอยากแบบกินเส้นหมี่หยกอะไรอย่างเงี้ยฮะลูกคุณ Yufei
คือ อัวต้องบอกอย่างนี้ก่อน เป็ดเนี่ยเป็นเป็ดของอ่าอัวพูดผิด ไอ้อัวตื่นเต้นนะอัวไม่เคยออกทีวีอะนะเออพอดีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยอัวเนี่ยทำอร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูก็อร่อยเหมือนกัน แต่ที่อัวอยากทำเป็ดเพราะว่าเป็ดเนี่ยมันเอาไว้เสิร์ฟสำหรับคนชั้นสูงเมื่อสมัยก่อนอัวก็เลยว่าถ้าแบบอยากทำอะไรดีๆอยากทำให้ลูกค้าได้กินอัวก็อยากมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้า การกินเป็ดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในวงตระกูลเครือที่แบบราชสำนักเลยนะอัวบอกไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าใครเอะอะซีซัวจะกินได้นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย สมัยเนี่ยจะกินก็กินไม่กินก็ไม่กิน ก็อย่างที่อัวบอก ชาหมดอดแหลแค่นั้นเองก๋วยเตี๋ยวหมาล่าหรือว่าชาอูหลงชานมไข่มุกของอัวหรือถังหูหูลู่ของอัวรวมไปถึงหมูชาชูก็อร่อยเช่นเดียวกัน อยากให้ทุกคนได้ลองหลายๆเมนูไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เป็น signature เท่านั้นเอง
อ๋อ คือผลสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกท่านที่เข้าไปในร้านเนี่ยได้รับประทานอาหารหลายๆอย่างเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะคุณยุเฟยจะสื่ออย่างนั้นเนาะ
เออ นี่ก็ยังไงก็ไหนๆก็มาทำข่าวแล้ว ฝากร้านอัวหน่อยนะ ร้านอยู่ที่ถนน Ducker Street เขต Little Seoul พิกัดเนี่ยมองง่ายๆเลยตึกเป็นรูปตัว T นะ แล้วก็มีป้ายข้างบนเขียนว่า Triad Record เป็นมังกรแดงเป็นสัญลักษณ์ที่ดี แล้วก็เป็นพื้นที่ดี ร้านอาหารอร่อยถูกหลักแล้วก็ถูกใจอนามัยแน่นอน
อ่าก็ยังไงทาง Weazel News โหนกระจรวันนี้นะฮะยังไงต้องขอบคุณคุณยุเฟยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะเป็นการตัดสายวิดีโอคอลแล้วก็ยังไงขอบคุณอีกครั้งที่คุณยุเฟยลีสละเวลาออกมาออกโหนกระจรกับเรามากเลยนะฮะก็วันนี้โชคดีมากๆเลยได้สัมภาษณ์นะครับผม
ขอบคุณมากเลย
ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมก็คือวิดีโอคอลที่วิดีโอคอลล่าสุดไปก็คือวิดีโอคอลกับทางคุณยูเฟยลีนะครับก็ทางคุณยูเฟยลีก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกันนะฮะอยากให้ทุกท่านได้ลองไปทานจริงๆนะฮะ Triad Restaurant นะฮะผมก็พูดไม่ถูกเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงโหนกระจร อี พี หน้านะครับเราจะไปสอบถามในเรื่องสัมภาษณ์ของอ่าไม่ใช่สิผมพูดผิดจะไปสัมภาษณ์วีรบุรุษหรือว่า แอล ที Peter Lee นั่นเองนะครับท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะงานเยอะแล้วก็เป็นคนตำแหน่งสูงในอของ County Sheriff Department นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ทางโหนกระจรก็มีข่าวที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับออย่างที่บอกครับอยากรู้เร็วอยากรู้ไวอยากเข้าใจต้องติดตามที่ Weazel News เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจอห์นสันเบนจามินลาไปก่อนครับสวัสดีครับ